ไม่ปล่อย
เอา
กันที่มา
เฮ้ย เป็นไง อีกแล้วเลยแจ้งมึงอีกแล้วเหรอเนี่ย
เป็นยังไงบ้าง
ฮะไม่เข็ดไม่หลาบเลยแจ้ง
ทำไมวะ ทำไม
ทุกครั้งทุกคราวนะมึงก็สู้พวกกูไม่ได้สำนักมึงแล้วมึงยังมาคิดลวนลามกันนี่มาอีกมึงจะเอาไงเนี่ยแจ้ง
เมื่อก่อนกับเดี๋ยวนี้มันคนละอย่างกันเว้ยไม่เหมือนกันแล้ว
อ๋อ
มึงนึกเหรอว่าการที่มึงขวางกูครั้งนี้ เนนในคอจะช่วยมึงได้
เนนพ่อมึงอะสิ พ่อมึงไอ้คล้องเนนน่ะพระพระ
พระเหรอ
เออ
ก่อเรื่องทุกครั้ง วันนี้ข้าขอ เจ้ากลับไปซะ
ไปไปไม่ได้ประยง มึงก็รู้ว่าการที่มาเป็นของกูกูรักการที่มามาตั้งนานแล้วมึงเป็นใคร ที่จะมายุ่งความรักของกู
เราเป็นคนนะ เราไม่ใช่สัตว์เดรัจฉาน มาสมสู่กันกลางลู่กลางทาง รักเขาชอบเขา
ไอ้นี่ไม่มีความคิดหรอก
ก็ไปหาราชครูสิทำไมต้องทำแบบนี้
แต่กูคนรวย คนรวยๆอย่างกู ทำอะไรย่อมไม่เป็นที่น่ารังเกียจอยู่แล้ว กูขอกันที่มาแล้วกัน
ฉันให้ไม่ได้
ทำไมให้มันก็กูก็มีเรื่องสิวะ
เออมึงไม่เข็ดจริงๆเข็ดยากเสียหายเปล่ากันที่มา
ว่าโลกนี้ ใครกำหนด ทำไมไม่หมด คนชั่ว เรื่องบาปกรรม ไม่คิดกลัว หรือถือว่าตัว มึงเก่ง สุดระยำปล้ำผู้หญิง มองดูเป็นสิ่ง ย่ำแย่ ผู้หญิง นะคือเพศแม่
ช่วยฉันด้วยนะ
ใหญ่คิดรังแกข่มเหง กูอยากจะชัก ดาบเชือด แล้วใช้เลือด ละเลง
อย่าปล่อยเลยวันนี้อย่าปล่อยเชียว
ดูแลตัวด้วย
เออไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ไอ้หมาหวงกลาง มึงมาขวางกัน
แน่ว่าดิ
เหมือนมึงนั้นกัน ใจแกล้ง
ปากประเคาะร้าย
คงมาสำแดงอวดความดัง นิสัยโอหัง ข่มเหง นิสัยโอหัง ข่มเหง เฮ้ยกูรู้ใจ ชายอย่างเจ้าเดี๋ยวมึงแล้วก็เอาเสียเอง
นั่นดูถูก วันนี้อย่าปล่อยเลยนะไอ้ยงอย่าปล่อยแบ่งไว้ก่อน กันที่มาบางงี้
ดูแลเธอด้วย
เออไม่ต้องห่วง
มึงเข้ามาเลยไปยงคนอย่างกูไอ้แจ้งลูกกำนันหานเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในหมู่บ้านย่านนี้กูไม่เคยเกรงกลัวไอ้หน้าไหนทั้งนั้น
เฮ้ย เฮ้ยไอ้ยงเสียงตำรวจเร็วหนีก่อนเร็วเฮ้ยไอ้ยงไอ้ยงไอ้ยงเฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้ยงไอ้ไอ้
เฮ้ยช่วยก่อน
ไอ้ยงเนี่ย
ช่วยก่อน
ไอ้ไอ้ยงเนี่ย
ช่วยด้วย
นั่น
เพื่อนช่วยหน่อย
มามึงเสร็จกูแน่มึงแทงเขาใช่ไหม
บอกแล้วว่าจะวิ่งให้ไหวผีก็หังจับแล้ว
รัก เมืองไทยชู
เฮ้ย
ชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทยถ้าข่มเหงใครคงจะได้เห็นดี
ไอ้ยงตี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 
มึงจะร้องอะไรตอนนี้ โอ้โห